แต่จริงๆผมมองแบบคนไทยคนหนึ่งนะ ผมมองว่าถ้ามองในแง่ของ คือถ้าเหตุผลที่ คือมันมีสองฝ่ายแหละ ฝ่ายที่ถูกกล่าวหากับฝ่ายที่กล่าวหาไอ้ฝ่ายที่กล่าวหาว่า คดีสิ้นสุดแล้วสี่คดีเนี้ยมัน10 กว่าปี มันใช่นะครับ ก็ถือว่าก็ว่ากันไป แต่ถ้าฝ่ายที่ถูกกล่าวหาบอกเขาไม่รับความเป็นธรรมเขาถูกกลั่นแกล้งก็ว่ากันไปทีนี้ผมกลับมองแบบนี้ถ้ามองคนไทยคนหนึ่ง คนไทยก็มีสิทธิ์กลับมาบ้านเขาอะนะ แต่ทีนี้ผมมองแบบนี้ ผมอยากพูดกับสื่อจังเลยอะว่า บางทีสื่อไปเล่นข่าวแบบเนี้ย นะครับ ไปเล่นข่าวตามกระแส เลยทำให้ประชาชนทั่วๆไปที่รอรับฟังข่าวเนี่ย คิดไปตามแนวกระแสที่มันมีความรู้สึก กับอารมณ์ต่างๆเข้าไปผสมโรงด้วยซึ่งในความเป็นจริงเนี่ย ถ้าเรามองแบบแฟกต์นะครับ ก็มองว่าอะไรมันคือความผิดความถูกก็ว่ากันไปนะครับก็ให้ข้อมูลกลางๆ แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เอาไมค์ไปจ่อปากคนนั้นคนนี้แล้วมาพูดผมว่ามันเลอะเทอะไปใหญ่อะ เรื่องนี้มันทำให้สังคมสับสนไปใหญ่แล้วผมคิดว่า ผมก็มองว่าเป็นคนไทยคนหนึ่งที่กลับมานะครับส่วนเป็นเรื่องกฎหมายก็เป็นเรื่องของกฎหมายไปก็ไม่เกี่ยวอะไรกัน ทีนี้ ก็มีความพยายามที่จะโยงเอาไปเข้าเรื่องของการเมือง นะครับว่าคนนั้นว่าอย่างนี้ผมก็เลยเมื่อวานไม่ฟังเลยนะคุณตะ คุณปุ๊คุณแจ๊คผมก็ไม่ฟังผมก็นั่ง
หมายความว่าไงไม่อยากติดตามข่าวการเมืองเลยเหรอคะ
ไม่ข่าวนี้ฮะผมไม่อยากตามฮะไม่
อืม
ข่าวการเมืองข่าวเนี้ยผมไม่ตามละครับก็มองว่าเป็นเรื่องของ เรื่องปกติคนคนหนึ่งกลับมาเหมือนที่พี่แจ๊คพูดอะคนคนหนึ่งกลับมาก็กลับมาไม่เป็นไร
อืมค่ะคุณมิโจแบ็กนี่ คอมเมนต์ขำๆนะบอกว่าก่อนหน้านี้พิธาเชิญ TS Taylor Swift มาเล่นคอนเสิร์ตที่ไทยสุดท้ายก็ได้ TS เหมือนกันค่ะแต่เป็น <laughs> ทักษิณชินวัตร <laughs> เห็นเขาแชร์กันในโซเชียลมีเดียนะอันนี้ขำๆนะคะขำๆค่ะ พี่ใหญ่แต่ก็คิดคล้ายๆพี่ใหญ่เลยนะพอต้าเห็นข่าวเมื่อวานมันออกมาตอนสายๆนะออกมาจากFacebook ของคุณอุ๊งอิงชินวัตรใช่ไหมคะอิงชินวัตรใช่ไหมคะ แต่พอตาบอกเอ้างั้นเราก็ไม่ต้องลุ้นแล้วล่ะว่าใครจะเป็นนายกใครจะจับขั้วอะไรรัฐบาลยังไงเอ้าเขาคุยกันมาก่อนแล้วจริงๆนี่ เขาตั้งกันแล้วนี่หว่าเอาแล้วเราจะเลือกตั้งทำไมเนี่ยจริงๆเขาตั้งกันตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้วนี่ <chuckles> ก็คิดกับเขาแบบอ๋อเอาอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแต่ก็คิดแบบพี่ใหญ่นะว่าคือ คุณทักษิณชินวัตรควรจะได้กลับบ้านเพราะเขาก็เป็นคนไทยเขาก็มีสิทธิ์เดินทางกลับมานะคะแต่ว่าถ้ากระบวนการอะไรที่มันบิดเบี้ยวมันไม่ถูกต้องก็ต้องมาสะสางทำให้มันถูกต้องใช่ไหม
ก็ว่ากันไปใช่ไหมครับ
ก็ว่ากันไปอะไรที่มันผิดอะไรก็เข้าสู่กระบวนการอะไรแต่พอแบบระหว่างที่เรากำลังคุยถึงเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลเมื่อวานเนี่ยควรจะเป็นวันที่ได้โหวตนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งอ้าว
อืม
ไม่เมื่อวานหรือวันนี้เอาวันนี้สิเนาะ
วันนี้ครับวันนี้
วันนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าอ้าวอยู่ๆก็ยกเลิกการโหวตอยู่ๆก็ยกเลิกการประชุมพรรคร่วมเอาแล้วมีข่าวนี้ขึ้นมาว่าเอ้าเอาอย่างนี้กันเหรอเอ้าแล้วยังไงอะแล้วประชาชนที่ติดตามข่าวแล้วตามเอ้ายังไงก็คุยกันแล้วนี่ว่าเอางั้นก็ดีลกันจบแล้วดิก็คือมันก็เอางงๆอย่างนั้นเนี่ยค่ะ มันก็
ใช่
มีความรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ
ก็มีข่าวแบบนี้ออกมา ดีลไปแล้วพี่บิ๊กป้อมจะเป็นนายกอะไรโอ้โหก็ว่ากันไปเรื่อยเป็นเรื่องเป็นราวไปอะไร <laughs> ผมก็เลยไม่ฟังดีกว่าตอนนี้มีอะไรเยอะแยะที่ต้องสนใจ